ยามตกฟ้าหรือเวลาเกิดคองคนเกิดวันจันทร์กลางเวนคนที่เกิดวันจันทร์กลางเวรน,นับตั้งแต่6กโมงเช้าจน 7, ถึงเจ็ดโมงสมสิบเกิดมามักจะพัดพาพักสัตสีผนิจจและมีทุกยามยาวไหวใหญ่ขึ้นมาเมนจะดีแต่มักจะไปดีอยู่ที่อื่นมีเงินคำไร่แต่จิตใจจะบุคอยดีหมู้หหายแต่เศราไหว ทำคุณกับคนขึ้นเกิดแต่เจ็ดโมงสามสิเอนาทีจนถึงเก้าโมงตอนคอดมีไส้เฮพันคอเกิดมาพร้อมกับกรรมเขานำออกไปทิมพ่อแม่อาพับไ่ามาจะได้ดีเพราะผู้ใหญ่เอาไปสุบเลียนแต่มักจะมีศัตรูมีบาดเพลที่ข้างซ้ายเกิดแต่เก้าโมงหนึ่งนาทีจนถึงสิบโมงสามสิบนาที พอได้เกิดมามีคนมาพูเข็นเอาไปปนดลกมีรัพย์สมบัติจากผู้อุปการะจะได้รางวัลจะได้เป็นใหญ่พพอเมพี่น้องจะได้เพิ่งผาอาศัยเป็นเทพลงมาจุติซึ่งมีทรัพย์มีบริวารและอาหารรล่วงไหลเกิดแต่สิบโมงสามสิบเอ็ดนาทีจนถึงสิบสองโมงเกิดมากับความอาภัพมีคนจะให้ตายแต่ตอนอย่างน้อยเจ็ดขวบมีคนข้อเอาไปเลี้ยง แล้วจึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใหญ่ขึ้นจะมีเงินคำสับสิ้นลวงไล่เกิดแต่สิบโมงหนึ่งนาทีจนถึงสิบสามโงสามสิบนาทีเกิดมาจะตายถ้าโบาตายจะเลี้ยงยากไล่เอาให้ผู้อื่นเลี้ยงเมนจะดีเป็นคนอาภัพอับจนมักเชื่อข่าเรื่องใสความเป็นคนหัวแขงบโบยอมใพ้ง่ายๆแต่เป็นคนสลาดและมีอาชีพเป็นแพย์หมอดูห้าเลี้ยงสิ เกิดต่13โมง31นาทีจนถึง15โมงเกิดมาจะเป็นไข้ตายท้าโบตายจะมีพี่น้องตายพอเกิดมาพร้อมกับอาท่านสตาโบดีเลี้ยงบ่ได้ให้คนอื่นออกไปเลี้ยงขึ้นเลี้ยงไอ้น้องคอบครัวจะฆ่าฟันกันเองอยู่วงกันบ่ได้ใหญ่ขึ้นมาแม่นค่อยจะดีเกิดแต่15โมง1นาทีจนถึง16โมง30นาที เกิดมาสายเฮพันคอและพอเมจะตายเป็นกำมพากำพอยใหญ่ขึ้นมาจะได้ดีแต่จะมีศัตรูลายเกิดแต่1โมง3นาทีจนถึง18บแปโมงเกิดมาจะได้สับสมบัติจากผู้เท่าผู้แก่มีบุญวาสนาบาลมียามตฟากฟักลื่เวลาเกิดโค้งคนเกิดวันจันทร์กลางคืน กิดแต่สิบเก้าโมงสามสิบนาทีจนถึงเสาร์เอ็ดโมงพ่อแม่บูได้เลี้ยงคนอื่นจะเอาไปเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาจะดีมีวิสาขงมงูลเป็นคนสลัดหลักแหลมเกิดแต่เสาร์เอ็ดโมงหนึ่งนาทีจนถึงเสาร์ซ่งโมงสามสิบนาทีเกิดหมากับขว่มอาภัพมักมีภไพ่พอขว่มประมาณโคงตนอายุแปดปีจะเกิดอุบัติเหตุ จะมีคนเอาไปเลี้ยงไงขึ้นมาจะมีทรัพย์สินล่วงไล่เกิดแต่สัปส่งโมงสามสิบเอ็ดนาทีจนถึงสัปสี่โมงกลางคืนเกิดหมามีไส้เฮพันคอมีแพ่เป็นที่ค้างซ้ายของหางไก่คนอื่นเอาไปเลี้ยงไงหมาจะได้ดีถึงจะมีศัตรูก็เอาชนะได้เกิดแต่สัปสี่โมงหนึ่งนาทีจนถึงหนึ่งโมงสามสิบนาที มักจะเป็นกัมพากรมพลเกิดมาพร้อมกับขอบกรรมไนมาจึงจะดีมีวิสาภุมูเพิ่งพาตัวเองได้เกิดตันหนึ่งโมงสามสิบเอ็นาทีจนเท้งสามโมงเสาเกิดมาจะมีคนเอาไปเลี้ยงไญหมาจะสลัดหลักแหลมมักเอาแต่ใจตัวเองบุญเก่านำมาประครับประคองให้ได้ตลอดหอดฟังเกิดแต่สามโมงเสาหนึ่งนาที จนถึง4โมง30 Uhr, เกิดมาพร้อมกับโศกใสมีคนอุปถัมภ์คำสุขมีความสุขมีทรัพย์สินเงินคำและจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเกิดแต่4โมง32นาทีจนถึง6โมงเสารเกิดมาพร้อมกับบุญวาสนามีทรัพย์สินเงินคำไายพอเมพี่น้องได้พึ่งผาอาศัยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทาบวชจะได้เป็นเจ้าอธิการวัด ลือพะสั้งฆราดและนั้นก็คือทั้งหมืดคองยามตกฟ้าหรือเวลาเกิดคงคนเกิดวันจันทั้งกลางเวนและกลางคืนขอบใจที่ฟังคลิปของพวกเขาจนจบอย่าลืมกด subscribe และกระลิเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาและจะบริพาคลิปต่อไปของพวกเขา